สวัสดีค่ะ สาวรัตน์บ้านนาสิพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะมื้อนี้มากับ บ่าวต้นบ่าวกรมากับคุณแม่คือเก่าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวต้นบ่าวกรคุณแม่ค่ะ คุณแม่ ไปค่ะไปลุ้นหาเห็ดนำกันค่ะว่าเข้าป่า อันมาตามหาเห็ดปวกเนาะเพิ่นว่าเห็ดปวกออกนำป่ายางว่าซั่น ไปค่ะไปลุ้นนำกันค่ะ มาค่ะหมู่แรกแหกหมานเฮาได้มีอยู่ ประมาณจักกัน 3-4ดอกค่ะ เพิ่นกำลังขึ้น ให้คุณแม่เก็บเนาะค่ะ นี่เลยค่ะคุณแม่อันนี้ นี่ค่ะพี่น้องมีอยู่4ดอก เก็บง่ายค่ะพี่น้องในป่ายาง นี่ดอกนึงค่ะพี่น้องดอกงามๆเลย อ๋อ อีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่น้องคุณแม่กำลังเคลียร์อยู่ มีอยู่3ดอกว่ะแม่3ดอกนี่เนาะ
สามดอก
เก็บเลยค่ะ สองดอกดอกอันนี้ดอกนี้
บ่ได้เสียบไม้ไว้ให้ งัดหมู่นี่
เอาเลยค่ะ หัวกระสุนกับพี่น้องตำปุกตุยอยู่คุณนะ หมู่ใหญ่ๆค่ะพี่น้อง หมู่ใหญ่ๆหลายๆดอกเลยค่ะ พี่น้องหลายๆดอกเลยค่ะ เป็นหมู่เลย นี่ก่อนได้เห็นเนาะ
เห็น
มือลูบปั๊บนึง สามดอกเลย
เขาก็ของแม่ เก็บขี้ยาง ไม่ได้เก็บเห็ด
โอ้ พี่น้อง หมู่บักใหญ่หนึ่งค่ะนี่ พ้ออีกแล้ว หลายๆ ดอกเลยค่ะ งามๆ มาค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ ติดฮากไม้ตัวนี้ ติดฮากไม้ เพิ่นอยู่ในป่ายางเนาะพี่น้อง ติดฮากไม้ ฮากยางเนาะ อีกสองดอกค่ะ สองสามตัวนี้ นี่ก็ อ๋อ ว่ามันหมดแล้ว ปาด พี่น้อง เต็มอยู่ค่ะ นี่ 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 มาเบิ่งนำข่อย มาเบิ่งนำข่อย พี่ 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 พี่ค่ะ พี่ค่ะ นี่ก็มีค่ะพี่น้อง พี่ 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 อ๋อ เบิ่ง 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 นี่ค่ะพี่น้อง เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 บาดนี้ มาเก็บนำกันค่ะ
ดอกคือใบไม้เนาะ สามดอก
นี่เนาะ
ครับ
หักไม้
ไม่ต้องสับลงเลย เอียงไปต่ำๆ พี่ก่อน เอากล้องขึ้นตาม
ตัวหักไม้ สามดอกสวยๆ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮามาพ้อเห็ดปวกอีกกลุ่มหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บานแล้วเนาะ เต็มเลยค่ะ บานแล้ว อย่างหลายเลยพี่น้องเพิ่น เป็นดาวกระจายเลยค่ะพี่น้อง ดึงถอนเอาเลยไปก่อน เพิ่นน่ะ ถอนเอาเลย หลายค่ะ
บาน
โอ้ เกิดหลายอยู่ตัวนี้
โดย
เออ นี่เฒ่าแล้วก็มี เฒ่าแล้วก็มี บางทีก็มันก็เห็นเนาะ เพิ่นขึ้น เพิ่นมาขึ้นอยู่ในป่านี่ค่ะ ป่านอกๆ ข้างทางเลย บ่มีผู้ใดคิดว่าสิมาออกอยู่นะ แม่นสิเนาะ มาเปิดแล้วว่าเต็มอยู่ว่าซั่น เต็มอยู่ ตัวใดอันแก่แล้วก็บ่เอาไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อ หัวหักหัวลั่นได้ปะเนี่ย ตัวใดเฒ่าแล้วก็บ่ต้องเอา เพิ่นมันเกิดหลายแฮงค่ะพี่น้อง เออ นั่น โอ้ มีตูมก็มี นั่น อันนี้อยู่ในนี้ เออ น่ะ โอ้
ยเนาะ
โอ้คุณนะพี่น้องเบิ่งไง คุณนะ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  มันจะยังอยู่ข้างในค่ะ ถอนเอาเลยเอ้ยนั่น เพิ่นก็บ่ได้ว่าแต่ขึ้นในป่ายางเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นป่ายางเพิ่นก็ขึ้นคือกันค่ะ เนี่ย ขึ้น เพิ่นก็ขึ้นคือกันค่ะพี่น้อง คุณแม่เราหาอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง เอาแม่ก็ไปก่อน ก่อนเราเคลียร์หาอยู่ นั่นเกี่ยวเพิ่นก็บ่ได้ออกเฉพาะน้ำหวานน้ำปลายางจังซี่เพิ่นก็ออกคือกันค่ะ มันเน่าหรอบ่ ขึ้นจนเน่าว่าซั่นแม่ว่า บรรยากาศในป่ายางเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นสิขึ้นน้ำป่ายางเนาะเนี่ยโล่งๆจังสิค่ะ หาง่ายกว่า อันบางเทียเฮาไปหาน้ำอันเป็นป่าใหญ่เนาะก็สิยากแน่นิดนึง อันนี้เพิ่นขึ้นน้ำป่ายาง นี่ค่ะ มาค่ะพี่น้องเฮาออกมาฮอดข้างนอกแล้วค่ะ ออกจากป่ายางมาเนาะเฮาก็เก็บข้างในดัน ออกมานี่ก็สิเย็น มาเบิ่งผลงานเฮาค่ะ มาเบิ่งผลงานเฮาได้เต็มกระตาดอกงามๆค่ะพี่น้อง
เต็มกระตาเลยค่ะ
นี่เลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจสาวรัตน์กับคุณแม่เนาะค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ